ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเจ้าค่ะ ฟังจบแล้วช่วยกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ จอมมารพลิกเวหา บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าโอสถหยกจักรวาล หยุนเช่อพุ่งร่างขึ้นข้างบนด้วยความเร็วสูงสุดสะเก็ดน้ำสาดกระจายโปรยปราย ชายหนุ่มเงยศีรษะตามสัญชาตญาณก่อนจะพบว่าเหนือขึ้นไปบนฟ้าเงาร่างของมู่เสวียนยินกำลังลอยอยู่อย่างสงบนิ่ง ในตาเหยียบเย็นคู่นั้นทอประกายเยือกเปี่ยมอำนาจแม้จะเตรียมตัวมาก่อนแล้ว ทว่าหยุนเช่อก็ยังอดใจหายวาบมิได้ ท่านอาจารย์คุกเข่าลงเสียงตวาดเย็นชาคำหนึ่งแฝงไว้ด้วยโทสะอันลึกกล้ำหยุนเช่อทั่วร่างพลันแข็งค้างเร่งทรุดเข่าลงโดยพลันกล่าวด้วยความละอาย ท่านอาจารย์ศิษย์ทราบความผิดทราบความผิดมู่เสวียนยินแค่นเสียงเย็นคราหนึ่งเกิดแรงกดทับด้วยโทสะอันเดือดดาลประหนึ่งทะเลสาบเยือกแข็งถล่มทลายลงโลกหล้าทุกแห่งหนพลันจมจ่อมลงสู่ความเงียบสงัด ทุกครั้งที่ทราบว่าผิดเจ้าก็จะกระทำผิดอยู่ร่ำไปแล้วเจ้าจะทราบความผิดให้ได้อะไรขึ้นมาเจ้าเคยใส่ใจคำพูดข้าจริงๆนะหรือท่านอาจารย์ข้าไม่ต้องกล่าวแล้วเห็นได้ชัดว่ามู่เสวียนยินบันดาลโทสะแล้วจริงๆการกระทำของเจ้ายามอยู่ที่แดนฟ้าอนันตกาลปิงหยุนล้วนส่งสัญญาณเสียงแจ้งกล่าวต่อข้าทั้งหมดแล้วยามที่เจ้าออกจากลำนำเหมันข้าย้ำเตือนเจ้าไม่รู้กี่ครั้งกี่หนว่าอย่าได้ตัดสินใจโดยพลการโดยเด็ดขาดทั้งให้เจ้าทำตัวสงบเสงี่ยมไม่ให้เป็นที่จับตามองอย่างสุดความสามารถ แต่เจ้ากลับไม่เพียงไม่ฟังข้ากลับทำตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเปิดโปงตัวเองต่อหน้าพวกมันทุกคนจนหมดสิ้นตอนนี้เกรงว่าตลอดทั้งมณฑลเทวบูรพาจะไม่มีใครไม่รู้จักนามอันยิ่งใหญ่ของเจ้าหยุนเช่อแล้วเจ้าช่างเก่งกาจเสียจริง หากรู้ล่วงหน้าว่าจะเป็นเช่นนี้ข้าย่อมต้องกักเจ้าไว้ในวิหารเทพหงส์น้ำแข็งดีกว่าปล่อยให้เจ้าไปรนหาที่ตายเช่นนี้หยุนเช่อคิดกล่าววาจาทว่าภายใต้ความกดดันและโทสะของมู่เสวียนยินกดทับจนไม่อาจหายใจกระทั่งเงยศีรษะยังนับว่าเป็นไปไม่ได้ทั้งวาจาและสายตาของมู่เสวียนยินเป็นดั่งแท่งน้ำแข็งนับไม่ถ้วนที่ทิ่มทะลวงลงมาจี้แทงเข้าสู่ห้วงวิญญาณของหยุนเช่อโดยตรงคนที่จากเจ้าไปตั้งแต่แรกผู้นั้นสำหรับเจ้าแล้วนับว่ามีความสำคัญขนาดนั้นเชียวหรือ หยุนเช่อกัดริมฝีปากกล่าวเสียงเบานางครั้งหนึ่งเคยเป็นอาจารย์ข้าคอยชี้แนะมรรคายุทธแก่ข้าช่วยชีวิตข้าเปลี่ยนชีวิตของข้ายามที่ข้าเจ็บปวดที่สุดอ้างว้างที่สุดสับสนที่สุดจนปัญญาที่สุดสิ้นหวังที่สุดล้วนเป็นนางที่คอยอยู่ข้างกายข้าเสมอนางดีต่อข้าเช่นที่ท่านอาจารย์ดีต่อข้าข้าทุกภพทุกชาติไม่อาจทำให้ผิดหวังโดยเด็ดขาด มู่เสวียนยินแตกตื่นตะลึงลานโลกล่าพลันเงียบสงบลงหยุนเช่อคุกเข่าอย่างหนักแน่นอยู่กับพื้นโค้งศีรษะต่ำไม่กล้าแหงนเงยขึ้นมู่เสวียนยินแม้นำกริ่งเกรงสูงสักทั่วแดนลำนำเหมันไม่มีผู้ใดไม่เคารพนับถือไม่มีผู้ใดไม่หวาดหวั่นครั่นครามทว่าสำหรับมันแล้วนางดีต่อมันถึงเพียงไหนมีหรือที่ตัวมันจะไม่ทราบมันทำผิดพลาดมากมายกระทั่งเรื่องเลวร้ายที่ไม่อาจให้อภัยนางแม้ชัดเจนว่าโกรธเกรี้ยว หากสุดท้ายก็ยังยอมยกโทษให้กับมัน โดยเฉพาะในช่วงสองปีมานี้นางไม่เคยสนใจเรื่องของพรรคทุกคืนวันล้วนคอยอยู่เคียงข้างช่วยชี้แนะมันฝึกวิชา มันเชื่อมั่นอย่างที่สุดว่าคนของพรรคเทพหงส์น้ำแข็งก็ไม่อาจเข้าใจว่าเหตุใดเรื่องถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ หากตัวมันกลับไม่อาจตอบแทนนางได้แม้แต่น้อยซ้ำยังทำให้นางต้องบันดาลโทสะและผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งนี้เมื่อเผชิญหน้ามู่เสวียนยินในใจบังเกิดความละอายไร้สิ้นสุดมันรู้สึกว่าตนไม่คู่ควรเป็นศิษย์นางไม่ควรคำกับความดีทั้งหมดที่นางทำให้เหนือผิวสัตว์สวรรค์จิตวิญญาณเหมันที่ถูกปิดกั้นไว้เนิ่นนานก็เริ่มร่ายรำอย่างนุ่มนวลปลดปล่อยไอเย็นรอบด้านหน้าเวทนานักนางแม้แต่จะพบหน้าเจ้ายังไม่เต็มใจมู่เสวียนยินกล่าวเสียงเย็นในเมื่อเจ้าก็กลับมาแล้วจงอยู่ในวิหารศักดิ์สิทธิ์อย่างสงบ หากไม่มีคำอนุญาตจากข้าไม่อาจย่างกรายสู่ภายนอกแม้เพียงครึ่งก้าวหลายปีให้หลังยามที่มณฑลเทวบูรพาลืมเลือนถึงตัวตนของเจ้าไปหมดแล้วเจ้าค่อยไสหัวกลับสู่ดาวเคราะห์ขั้วน้ำเงินไปท่านอาจารย์หยุนเช่อลดศีรษะลงศิษย์กลับมาครั้งนี้เพื่อเสาะหาพลังที่จะสามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ในเวลาสั้นๆศิษย์ยังต้องกลับไปยังศึกประทับเทพ หยุนเช่อกล่าวอย่างเชื่องช้าบางเบาทุกคำล้วนแฝงด้วยความรู้สึกผิดทว่ากลับมั่นคงแน่วแน่อย่างที่สุดเจ้าว่าอะไรคิ้วน้ำแข็งของมู่เสวียนยินมู่ลงเล็กน้อยนี่เจ้ายังไม่ล้มเลิกที่จะพบหน้านางอีกหรือไม่หยุนเช่อสั่นศีรษะข้าไม่เพียงต้องพบหน้านางข้ายังมีคำพูดบางคำที่ต้องบอกกล่าวกับนางต่อหน้าข้าอยากให้นางรู้ว่าไม่ว่านางต้องพบเจอกับสิ่งใดข้าก็จะเผชิญหน้าสิ่งนั้นไปพร้อมกับนางอาศัยเจ้ามู่เสวียนยินเอ่ยเสียงเย็นอย่างดูแคลนตัวข้าในตอนนี้ย่อมไม่สามารถกระทั่งคุณสมบัติยังไม่มี หากฝืนไปอยู่เคียงข้างนางมีแต่จะเป็นภาระแต่ข้าต้องการให้นางรู้ว่าข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อนางนางต้องการอาศัยศึกประทับเทพเพื่อเขี่ยข้าออกไปแต่ข้าจะอาศัยศึกประทับเทพเพื่อพิสูจน์ให้นางเห็นความตั้งใจของข้ามู่เสวียนยินท่านอาจารย์หยุนเช่อยังคงกล่าวต่อด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าเพิ่งค้นพบเมื่อคืนนี้ข้าทำผิดพลาดมาโดยตลอดผิดพลาดมาตั้งแต่แรกเริ่มนับแต่แรกมาถึงแดนลำนำเหมันข้าก็บอกกับตัวเองเสมอว่าเป้าหมายที่ข้ามายังแดนเทพก็เพื่อตามหานางข้าพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะเก่งขึ้นเพื่อจะได้ตามหานางและตลอดเวลาที่ข้าพยายามข้าก็บอกกับตัวเองว่าการตามหานางเป็นจุดหมายเดียวในการมาแดนเทพของข้าข้าไม่เคยเป็นคนของที่นี่ สถานที่เดียวที่ข้าจะกลับไปก็คือดาวเคราะห์ขั้วน้ำเงินบางทีอาจเป็นเพราะอย่างนี้ต่อหน้าแดนเทพอันกว้างใหญ่ไพศาลข้าถึงรู้สึกว่าตนต้อยต่ำเพราะข้าคิดเพียงจะทำให้ตนสมหวังแล้วไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกและด้วยจิตใต้สำนึกเช่นนี้ทำให้ข้าไม่เคยครุ่นคิดอย่างจริงจังว่าจะปักหลักอยู่ในแดนเทพนี้ยิ่งไม่เคยคิดว่าจะเหมือนกันกับดาวเคราะห์ขั้วน้ำเงินทะยานขึ้นสู่ระดับที่ผู้คนทั่วล่าต้องแหงนหน้าเทิดทูนทว่าข้ากลับหลงลืมมาโดยตลอดเหตุผลที่นางมิอาจไม่ไปจากข้าก็เป็นเพราะข้านั้นอ่อนแอจนเกินไป หากข้าสามารถกลายเป็นผู้ที่มีพลังมากพอสามารถได้รับพลังที่จะปกป้องนางได้ ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับนาง คุ้มลมคุ้มฝนให้นางได้อย่างน้อยสามารถทำให้นางไม่ต้องเป็นกังวลต่อข้า แล้วจะมีใครสามารถพานางไปจากข้าได้ ทั้งพบหน้ากันแต่ครั้งจะยากเย็นถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ที่กีดขวางข้าที่กีดกั้นนางตลอดมาล้วนมิใช่เพราะระยะห่างระหว่างแดนเทพและโลกเบื้องล่าง หากเป็นเพราะความต่ำต้อยด้วยคำของข้าเอง หยุนเช่อปิดเปลือกตาลงน้ำเสียงราวกับม่านหมอกอันเลือนรางมู่เสวียนยินรับฟังอย่างสงบนิ่ง วาจาเหล่านี้แต่ละถ้อยคำล้วนราวกับพรั่งพรูออกจากจิตวิญญาณของหยุนเช่อทว่าสายตาของนางกลับไร้ซึ่งความเปลี้ยงแปลงใดๆแล้วอย่างไรเจ้าเตรียมใช้งานชุมนุมเทพยุทธ์นี้เป็นตัวพิสูจน์ต่อนางให้นางทราบว่านางมีความสำคัญต่อเจ้ามากเพียงใด ให้นางรู้สึกซาบซึ้งในการกระทำของเจ้าจนต้องหลั่งน้ำตางั้นสิ ไม่ยังเพื่อตัวข้าเองด้วยหยุนเช่อกล่าว หากว่าข้าที่มาแดนเทพได้เพียงสามปีสั้นๆสามารถอวดโอ่ดูแคลนผู้อื่นบนสมรภูมิประทับเทพนี้ได้ เช่นนั้นมีเหตุผลอะไรที่ข้าจะหยุดแสวงหาพละกำลังที่ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นไปยิ่งกว่านี้มู่เสวียนยินเส้นชีพจรลมปราณเทพอสูรพลังของเทพแห่งความพิโรธกายาเทวมังกรไข่มุกพิษสวรรค์สิ่งเหล่านี้ยามที่ข้าพำนักอยู่ในแดนเทพล้วนเก็บฝังมันไว้ภายในร่างกายมาโดยตลอดไม่อาจปล่อยให้ผู้อื่นรับรู้ถึงความร้ายกาจของมัน ทว่าบทบาทสำคัญของพวกมันก็คือข้อได้เปรียบใหญ่หลวงที่สวรรค์ประทานให้แก่ข้ามู่เสวียนยินยังคงไร้ท่าทีใดๆเพียงแค่เสียงเย็นคราหนึ่งนั้นเป็นการหยั่งรู้อันยิ่งใหญ่จริงน่าเสียดายข้าจำได้ว่าเวลาที่เจ้าจะรั้งอยู่ในแดนเทพนี่ได้คือไม่เกินห้าปีบัดนี้ผ่านไปแล้วสามยังเหลืออีกสองปีต่อให้เจ้ามีข้อได้เปรียบที่เหนือล้ำไปกว่านี้เป็นสิบเท่าแล้วเจ้าจะทำอย่างไรได้ภายในสองปีข้าย่อมต้องกลับไปมู่เสวียนยิน ทว่านั้นไม่ได้หมายความว่าข้าไม่อาจกลับมาอีก หยุนเช่อเงยศีรษะขึ้นในเวลานี้ก่อนสบประสานเข้ากับนัยน์ตาน้ำแข็งของมู่เสวียนยินเพราะว่าดาวเคราะห์ขั้วน้ำเงินมิใช่สถานที่แห่งเดียวที่เป็นบ้านเกิดข้า และที่ที่ข้าต้องกลับไปอีกเพราะท่านอาจารย์ข้าจึงกลายเป็นคนของแดนเทพอย่างน้อยข้าก็เป็นคนของแดนลำนำเหมันไปแล้วมู่เสวียนยิน ท่านอาจารย์กับนางล้วนเป็นเหตุผลที่ทำให้ข้าต้องอยู่ในแดนเทพนี้ต่อไปแต่ไรมาล้วนเป็นเช่นนี้เพียงแต่ข้าเพิ่งตระหนักขึ้นได้เอาเวลานี้ดังนั้นข้าจะกลับจากแดนเทพสู่ดาวเคราะห์ขั้วน้ำเงินและจะกลับจากดาวเคราะห์ขั้วน้ำเงินสู่แดนเทพยามที่ข้ายังไร้ซึ่งกำลังที่เพียงพอข้าขอติดตามท่านอาจารย์ดื่มด่ำกับความรู้สึกที่ได้รับการปกป้องอยู่ภายใต้ปีกของท่านไปเช่นนี้ หากมีวันใดที่ข้าเก่งกาจสามารถได้ดั่งที่ใจหวังเมื่อถึงตอนนั้นข้าจะใช้เวลาทั้งชีวิตปกป้องท่านอาจารย์ปกป้องลำนำเหมันใครกล้าปองร้ายคุกคามท่านมันผู้นั้นย่อมเป็นศัตรูกับข้าไปชั่วชีวิตเมื่อกวาดสายตาไปกลับเห็นมู่เสวียนยินเบนสายตาหลบก่อนหันกลับมาเอ่ยเสียงเย็นฝีมือแค่ชั้นเทววิบัติกลับกระทำการอันโง่เขลาอย่างต่อเนื่องเพียงรู้จักกล่าววาจาอวดโอ่เจ้าคิดหาวิธีรักษาชีวิตตัวเองเถอะข้ายังไม่ตกต่ำถึงขั้นต้องให้เจ้าช่วยปกป้อง หยุนเช่อมู่เสวียนยินเงยหน้าขึ้นก่อนถอนหายใจแผ่วเบาข้ามู่เสวียนยินทำไมถึงได้คนอย่างสักกระเบืออย่างเจ้านี้เป็นศิษย์กันนะเพิ่งสิ้นเสียงแขนเรียวของนางพลันตวัดยกขึ้นชายเสื้ออาภรณ์นะหิมะโบกพริ้วกินนี่เสียเบื้องหน้าหยุนเช่อกลับปรากฏแสงเจิดจ้าห้าสีขึ้นวัตถุทรงกลมขนาดเท่าลูกปัดสาดประกายเจิดจรัสออกมาตัวเม็ดทรงกลมนี้สาดประกายงดงามยิ่งมุกเปล่งประกายใสกระจ่างจนคล้ายลูกแก้ว แต่เมื่อจ้องมองแสงสีกลับเห็นว่าตัวมันเปล่งรัศมีพลังและสีสันที่แตกต่างกันออกสีแดงสีฟ้าสีขาวเขียวอมฟ้าและเขียวเข้มแสงเจิดจ้าห้าสีสาดทอทับซ้อนก่อนสลับกันเปล่งแสงรัศมีพลังเองก็เปลี่ยนแปลงไม่หยุดบ้างก็เลือนรางบ้างสดชื่นบ้างร้อนลวกบ้างเย็นเฉียบแม้รัศมีพลังไม่เข้มข้นรุนแรง หากกลับไม่ถูกไอเหมันสุดขั้วจากสะสวรรค์บาดาลเหยียบสะกดข่มหยุนเช่อเบิกตากว้างช้าช้าสิ่งนี้หรือว่าจะเป็นห้าโอสถหยกจักรวาลมู่เสวียนยินผินกายกลับมาในเวลานี้ดวงหน้างามงดดั่งนางเซียนในห้วงฝันสวยสครานดุจเหมันนิรันดรได้หวนสู่ความเย่เหยียบเย็นชาเช่นเคยมุกพิษสวรรค์เจ้าแม้ถือครองพลังหลอมสกัดอันทรงประสิทธิภาพสามารถปรุงยาจำนวนนับไม่ถ้วนได้อย่างง่ายดาย ทว่าห้าโอสถหยกจักรวาลจำต้องอาศัยพลังยุทธขุมใหญ่ที่จะชักนำพลังทั้งห้าสายในการหลอมผสานเข้าด้วยกันซึ่งไข่มุกพิษสวรรค์ของเจ้าไม่อาจกระทำได้ข้าเองก็ยังต้องใช้เวลาถึงหนึ่งปีจึงจะสามารถหลอมละลายมันได้สำเร็จหยุนเช่อกลับมาในครั้งนี้หนึ่งในวัตถุที่มันเสาะหาก็คือห้าโอสถหยกจักรวาลนี้เองปีนั้นมันเสาะหาวัตถุดิบห้าอย่างที่ใช้ในการหลอมสกัดห้าโอสถหยกจักรวาลนี้ได้ครบ ทว่าถูกมู่เสวียนยินริบไปทั้งหมดนางต้องการให้มันฝึกปรือตนเองอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อเข้าสู่เทววิบัติมันกลับมาครั้งนี้คิดหวังว่าจะขอวัตถุดิบเหล่านี้กลับมาจากมู่เสวียนยินก่อนรับเอาวิธีหลอมสกัดจากนั้นปล่อยให้มุกพิษสวรรค์ทำหน้าที่ปรุงห้าโอสถหยกจักรวาลต่อไปและในเวลานี้เองหยุนเช่อจึงจะตระหนักว่าห้าโอสถหยกจักรวาลที่แท้ไม่สามารถหลอมสกัดได้อย่างเม็ดยาโอสถทั่วไป หากต้องการพลังปราณขุมใหญ่ชักนำการหล่อหลอมอีกทั้งผู้ที่ทรงพลังเช่นมู่เสวียนยินถึงกับใช้เวลาหนึ่งปีกว่าจะสามารถหลอมละลายมันได้สำเร็จอาจบางทีนี่อาจเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่มู่เสวียนยินเก็บเอาวัตถุดิบทั้งหมดไปตั้งแต่แรกนางสูญสิ้นพลังยุทธมหาศาลเพื่อทำการหลอมปรุงมันขึ้นมาทั้งยังนำมันออกมาในเวลานี้ความหมายชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งหมดล้วนก็เพื่อมันตั้งแต่ต้นในใจคล้ายถูกสัมผัสเบาบางอ่อนนุ่มลูบไล้หยุนเช่อมิอาจไม่ย่นคิ้วด้วยความรู้สึกเจ็บปวดสะเทือนใจท่านอาจารย์ไม่ต้องพล่ามไร้สาระนั่งลงเสีย หากมู่เสวียนยินกลับไม่ให้โอกาสมันได้เอ่ยวาจาออกคำสั่งเสียงเย็นขณะที่เงาร่างหิมะส่ายไหว ร่างของนางก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าหยุนเช่อแล้วนำมุกเคลื่อนเวลาที่เจ้าได้รับยามอยู่ในแดนฟ้าอนันตกาลออกมาซะอาขอรับหยุนเช่อเร่งนั่งขัดสมาธิสำรวมจิตใจและรัศมีพลังจากนั้นนำมุกเคลื่อนเวลาออกมาวางบนฝ่ามือหยกของมู่เสวียนยินมู่เสวียนยินผนึกลมปราณที่ฝ่ามือมุกเคลื่อนเวลาพลันแตกสลายบังเกิดเป็นข่ายปราณไร้สภาพเข้าปกคลุมทั้งคู่ไว้ในโลกอีกใบในบัดดลข่ายปราณเคลื่อนเวลานี้จะดำรงอยู่ไปอีกหนึ่งเดือนหากในหนึ่งเดือนนี้ด้านนอกข่ายปราณเคลื่อนเวลาจะผ่านไปเพียงหนึ่งชั่วยามเท่านั้น จับกดบทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สวรรค์อเวจีร่างของหยุนเช่อปรากฏขึ้นในมิติเคลื่อนเวลาหากปราศจากซึ่งความรู้สึกผิดแผกประการใดห้าโอสถหยกจักรวาลแฝงไว้ด้วยขุมพลังยิ่งใหญ่ไพศาลสามารถทำให้ผู้ที่มีพลังยุทธต้อยต่ำระเบิดพลังขึ้นในฉับพลัน ทว่าก็มีความเสี่ยงสูงเหตุที่ต้องหลอมผสานกับมุกวิญญาณพฤกษาก็เพื่อบรรเทาสรรพคุณทางยาสองมือของมู่เสวียนยืนไร่รำโบกสะบัดรอบกายหยุนเช่อพลันเกิดหมอกน้ำแข็งซ้อนทับกันเป็นชั้นๆมุกวิญญาณพฤกษาที่เจ้าได้มามีไอพลังวิญญาณที่หนาแน่นเข้มข้นยากพบเห็น ทว่าหัวใจของมังกรบรรพกาลนั้นมาจากมังกรบรรพกาลชั้นเจ้าเทวะตัวหนึ่งย่าเซียนจักรพรรดิก็ก่อไปด้วยรัศมีพลังมหาศาลเขากิเลนน้ำแข็งเองก็มีไอเหมันหนาแน่นสุดสูงดังนั้นแม้จะมีมุกวิญญาณพฤกษาที่สมบูรณ์สรรพคุณทางยาก็ยังรุนแรงจนถึงขีดสุดลำพังเจ้าย่อมไม่อาจหลอมสกัดเองได้ต่อให้มีข้าคอยช่วยเจ้าอยู่ข้างกายยังอาจสูญเสียการควบคุมได้ดังนั้นแล้วเจ้าจะต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเข้าใจหรือไม่ศิษย์ทราบแล้ว หยุนเช่อผงกศีรษะก่อนส่งห้าโอสถหยกจักรวาลเข้าปากอย่างระมัดระวังภายใต้การจับจ้องของมู่เสวียนยินรัศมีพลังเหยียบเย็นสายหนึ่งชำแรกสู่ร่างค่อยมาลายหายอย่างช้าช้าไม่รู้สึกอันใดอีกหยุนเช่อปิดตาลงปรับจังหวะลมหายใจเริ่มเตรียมการหลอมสกัดยา ทว่ายังไม่ทันที่พลังยุทธของชายหนุ่มจะแตะสัมผัสกับห้าโอสถหยกจักรวาลทั่วร่างพลันต้องสั่นสะท้านขึ้นในเสี้ยวพริบตานั้นคล้ายว่ามีภูเขาไฟและธารน้ำแข็งนับไม่ถ้วนปะทุระเบิดออกภายในร่างของมันในเวลาเดียวกันนำพาคลื่นพลังนับไม่ถ้วนเข้าถาโถมอย่างบ้าคลั่งคลื่นพลังนี้กึ่งร้อนลวกกึ่งแข็งเยียบ หากแม้จะเป็นพลังที่เล็กกระจ้อยที่สุดยังแฝงล้นไว้ด้วยขุมพลังน่าหวาดผวาเหนือความคาดหมายของหยุนเช่อไปโดยสิ้นเชิงหยุนเช่อเค้นพลังเดินลมปราณสุดความสามารถตนเคยใช้ร่างกายอันพิเศษจำเพาะต่อสู้กับโอสถที่มีฤทธิ์รุนแรงอย่างที่สุดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนดังเช่นยาเม็ดแปลงมังกรเกล็ดกาญจนยามที่ยังอยู่โลกเบื้องล่างและยาเม็ดจิตเหมันหยกร่วงโรยยามที่บรรลุถึงลำนำเหมันครั้งแรกทว่า หากจะเทียบฤทธิ์ยาของพวกมันดั่งแม่น้ำคลั่งทะเลพิโรธ พลังที่ห้าโอสถหยกจักรพรรดิปลดปล่อยออก กลับประหนึ่งมหาสมุทรไร้ขอบเขตที่หวังกลืนกินทั้งฟ้าดิน หยุนเช่อคิดโคจรชักจูงพลังยังไม่ทันการ ทั่วร่างประหนึ่งติดอยู่กลางคลื่นนทีสาดซัดบ้าคลั่ง ความเจ็บปวดไร้สิ้นสุดเข้าปกคลุมทั่วร่าง กระดูกและทุกอนูในร่างสั่นสะท้านไม่หยุด ราวกับจะระเบิดปะทุออกได้ทุกเมื่อขณะในใจหยุนเช่อแตกตื่นถึงขีดสุดรัศมีพลังเย็นเหยียบอ่อนโยนสายหนึ่ง พลันเข้าปกคลุมร่าง ก่อนที่พลังยาร้อนแรงจะถูกปราณเย็นสายนี้บรรเทาอย่างรวดเร็วจนเพียงเคลื่อนไหวไปตามร่างกาย และเส้นชีพจรโลหิตอย่างแช่มช้าความเจ็บปวดอันน่ากลัวจางหายไปอย่างรวดเร็ว หยุนเช่อพลันสัมผัสได้ถึงร่างกายและเส้นชีพจรลมปราณของตนอีกครั้งมันเข้าใจในทันทีว่าปราณเย็นสายนี้มาจากที่ใดคนเร่งสงบจิตใจโคจรลมปราณเต็มกำลังพร้อมใช้ออกด้วยเคล็ดมหาวิถีโพธิสัตว์ พลังโอสถที่เมื่อครู่สูงส่งกว่าที่มันคิดไว้มากนักจนหยุนเช่อถึงได้เข้าใจความน่ากลัวของห้าโอสถหยกจักรวาล คนไม่กล้าผ่อนคลายเร่งปิดกั้นประสาทสัมผัสรับรู้ ชักนำพลังลมปราณและพลังฟ้าดินเข้าด้วยกันอย่างแช่มช้า เข้าหลอมผสานพลังโอสถที่อ้อยอิ่งอยู่ในร่างทีละน้อยร่างหยุนเช่อที่อยู่ในคลองจักษุมู่เสวียนยินกลางข่ายปราณเคลื่อนเวลา เริ่มหยุดสั่นทั่วกายผุดเหงื่อเม็ดฟูงอออกมาไม่หยุด หากชายหนุ่มลืมตาขึ้นมองร่างตนยามนี้ต้องประหลาดใจเป็นแน่ นั้นเพราะผิวกายของมันกลับสาดประกายหลากสีออก ทั้งสีแดงน้ำเงินขาวเขียวและฟ้าโคจรหมุนวนอย่างไร้ระเบียบแสงสว่างประเดี๋ยวเจิดจ้าประเดี๋ยวเจิดจางมู่เสวียนยินนั่งอยู่ตรงหน้าหยุนเซ่อพอดิบพอดีเพียงเหยียดนิ้วออก หมอกน้ำแข็งหอบหนึ่งก็ปกคลุมร่างหยุนเช่อไว้ทั้งหมดนางที่ระดับพลังบรรลุจุดสูงสุดของแดนเทพไปแล้ว หากยามนี้กลับต้องเผยแววตาเคร่งขรึมจริงจังออกโอสถที่ฝืนยกระดับพลังเช่นนี้ เกรงว่าแม้จะแค่ยกระดับพลังเพียงหนึ่งขั้นย่อยยังหาได้ยากเย็นสุดประมาณทั้งยังมีความเสี่ยงสุดสูงทว่าห้าโอสถหยกจักรวาลมู่เสวียนยินเคยกล่าวออกมาเองว่าสามารถทำให้หยุนเช่อที่ยามนั้นพลังฝีมืออยู่เพียงขั้นกำเนิดเทวะทะลวงสู่เทววิบัติได้ทันที นั้นนับเป็นระดับชั้นไหนกัน ดังนั้นทั้งความเสี่ยงและผลข้างเคียงของพลังโอสถที่ตามมาย่อมสามารถจินตนาการได้นอกจากนี้ เนื่องเพราะหัวใจมังกรบรรพกาลแฝงไว้ด้วยพลังของมังกรบรรพกาลที่มีชีวิตยืนยาวนับแสนปี เขากิเลนจากกิเลนยุคโบราณมุกวิญญาณพฤกษาสภาพสมบูรณ์ที่ไม่เคยปรากฏพบเจอและย่าเซียนจักรพรรดิที่เมื่อถูกเก็บด้วยพลังพิเศษของไข่มุกพิษสวรรค์ก็ไม่ปรากฏพลังวิญญาณรั่วไหลแม้แต่น้อยดังนั้นจึงชัดเจนยิ่งว่า ห้าโอสถหยกจักรวาลเม็ดนี้มีสรรพคุณสูงล้ำยิ่งซ้ำยังเหนือกว่าห้าโอสถหยกจักรวาลเม็ดใดที่มู่เสวียนยินเคยรู้จักมาประสิทธิภาพ และความเสี่ยงที่มู่เสวียนยินไม่อาจคาดเดาได้นางจำต้องช่วยเหลือ หยุนเช่อสะกดพลังของห้าโอสถหยกจักรวาลไว้ หากพลังของนางเองก็มากเกินไปสำหรับหยุนเช่อด้วยหากพลั้งเผลอแม้เพียงเล็กน้อยหรือพลังโอสถหลุดจากการควบคุมย่อมส่งผลสาหัสต่อหยุนเช่อหรือมันอาจได้รับบาดเจ็บจากพลังของนางเองก็ได้เทียบกับหยุนเช่อที่หลอมผสานโอสถได้อย่างสบายใจแล้วนางยังเคร่งเครียดกว่ากันมาก หากปราศจากมู่เสวียนยินคอยช่วยเหลือเคียงข้างหยุนเช่อกลืนกินเม็ดยาเข้าไปเองต่อให้ร่างมันกอบด้วยพลังของมังกรเทวะและเทพแห่งความพิโรธชายหนุ่มยังต้องสิ้นชีพอย่างไม่ต้องสงสัยปราศจากหนทางอื่นดังนั้นเมื่อครั้งที่หยุนเช่อหลบหนีออกจากแดนเทพอัคคีเริ่มออกตามหาวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงห้าโอสถหยกจักรวาลจากแดนเฮยาอย่างมนะบักบั่นยังไม่ต้องกล่าวว่ามันจะสามารถปรุงยาได้สำเร็จหรือไม่ต่อให้สำเร็จผลจริง หากฝืนกลืนกินลงไปผลลัพธ์ก็คือการรนหาที่ตายนั้นเองในมิติเคลื่อนเวลาเวลาผันผ่านเชื่องช้าอย่างที่สุดหนึ่งวันสองวันห้าวันเจ็ดวันฤทธิ์ยาของห้าโอสถหยกจักรวาลยังคงปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องก่อนจะถูกหลอมสกัดอย่างช้าๆตามร่างของหยุนเช่อปรากฏสีทั้งห้าที่โคจรหมุนวนมู่เสวียนยินทำได้เพียงช่วยเหลือชายหนุ่มสะกดพลังโอสถ หากไม่อาจช่วยเหลือมันหลอมผสานเข้าสู่ร่างทุกสองสามชั่วยามพลังโอสถจะปะทุบ้าคลั่งขึ้นมาครั้งหนึ่งเสมอหยุนเช่อทั่วร่างสั่นสะท้านเจ็บปวดถึงขีดสุด หากก็ได้พลังของมู่เสวียนยินช่วยบรรเทาเกื้อหนุนผ่านไปได้โดยไร้อันตรายแม้หยุนเช่อปิดกั้นประสาทสัมผัสทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไว้ที่พลังโอสถ หากยังสัมผัสได้ถึงพลังลมปราณที่ร้ายกาจเกินกว่าของตนขุมหนึ่งคอยโคจรอยู่ในร่างช่วยบรรเทาฤทธิ์ยาระหว่างหลอมผสานพลังสายนี้แม้เข้มแข็งรุนแรง หากยังอ่อนโยนนุ่มนวลยิ่งกว่าจิตใจชายหนุ่มสงบนิ่งไม่หลงเหลือความกังวลเช่นก่อนอีกทว่าเมื่อผิวชั้นนอกของห้าโอสถหยกจักรวาลเริ่มหลอมผสานเข้าสู่ร่างก่อนสุดท้ายก็สัมผัสถึงแก่นกลางของเม็ดยาคอรินนนท์คลื่นมหาสมุทรที่สงบนิ่งมาเนิ่นนานพลันบังเกิดคลื่นยักษ์รุนแรงสาดซัดคลุมฟ้าอย่างไร้ที่มา หยุนเช่อราวกับถูกหมื่นมีดทะลวงวิญญาณพลันต้องเปล่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดในเสี้ยวพริบตานั้นราวกับว่ามีสัตว์อสูรจากห้วงอเวจีนับแสนกู่ร้องมาจากภายในร่างทุกเส้นโลหิตในร่างแต่ละชีพจรลมปราณทุกอนูล้วนถูกคลื่นพลังบ้าคลั่งสุดอย่างโถมทะลักอยู่ภายในหยุนเช่อคิดใช้พลังปราณเข้าชักนำพลังจากฤทธิ์ยาที่พลันระเบิดออกนี้ หากก็ราวกับเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงต้องทนทุกข์ทรมานอย่างบ้าคลั่งฤทธิ์โอสถอันบ้าคลั่งที่ระเบิดทะลักภายในร่างของหยุนเช่อส่งผลให้ในตาน้ำแข็งของมู่เสวียนยินสาดประกายว่าปรากฏไอหมอกทึบลอยฟุ้งทว่าเพียงสะกดข่มลงไปไม่กี่อึดใจพลังที่ยิ่งบ้าคลั่งหนักหน่วงยิ่งโถมทะลักทับซ้อนระลอกแล้วระลอกเล่าเข้ามาอีกนี่แก่นพลังของห้าโอสถหยกจักรวาลย่อมต้องทรงพลานุภาพอย่างที่สุดตรงจุดนี้มู่เสวียนยินได้คิดเตรียมการไว้ก่อนแล้ว ทว่าต่อให้เป็นนางก็ยังคิดไม่ถึงว่ามันจะมีอานุภาพไพศาลถึงเพียงนี้คิ้วของนางมุ่นลง ข้อมือหยกพลิกหมุนเปลี่ยนดัชนีเป็นฝ่ามือประกายแสงสีฟ้าที่ยิ่งเข้มข้นพลันครอบคลุมหนาแน่นยิ่งขึ้นทันใดนั้น สีหน้าของหยุนเช่อก็เริ่มผ่อนคลายลงทว่าท่าทีผ่อนคลายนี้กลับดำเนินไปไม่ถึงสิบห้านาทีก็ต้องกลับสู่สภาวะทุกข์ตรมที่ยิ่งมายิ่งเจ็บปวดยากจะทานไหวอย่างรวดเร็ว สีหน้าของหยุนเช่อแปรเปลี่ยนเป็นซีดขาวดุจกระดาษ ทั่วร่างหลั่งเหงื่อการดุจหาพิรุณ คิ้วน้ำแข็งยิ่งมายิ่งกดลึกข้อมือหยกของมู่เสวียนยินพลิกผันอีกครา เรียวนิ้วหิมะค่อยปรากฏลำแสงสีฟ้าแน่นหนาสาดสะท้อนดูปานประหนึ่งหยกน้ำแข็งที่ใสกระจ่างเปล่งประกายทว่าแสงสีฟ้าที่ผนึกอยู่ระหว่างนิ้วของนางนี้กลับชะงักชะงันอยู่กลางอากาศตั้งแต่เริ่มจนจบมิได้ครอบคลุมลงมาแก่นพลังของห้าโอสถหยกจักรวาลมีฤทธิ์รุนแรงปานนี้ นี่นับว่าเหนือความคาดหมายของมู่เสวียนยินโดยสิ้นเชิง หากรู้ล่วงหน้าว่าจะเป็นเช่นนี้ นางย่อมไม่ปล่อยให้หยุนเช่อกินมันในเวลานี้ฤทธิ์ยาที่รุนแรงเช่นนี้ หยุนเช่ออย่างไรก็ไม่อาจทานรับไหวแน่นอนแม้จะทวีความรุนแรงกว่านี้เป็นร้อยเท่า อาศัยพลังของนางย่อมสามารถสะกดระงับไว้ได้ทันที ทว่านางกระจ่างแก่ใจดีพลังที่สามารถสะกดพลังทางยาในระดับนี้ได้ หยุนเช่อย่อมไร้หนทางทานรับไหวเช่นกันก่อนจะสะกดฤทธิ์ยาได้ หยุนเช่อก็คงบาดเจ็บสาหัสไปแล้วทว่า หากนางไม่ลงมือประหนึ่งอสูรร้ายที่หลุดออกจากห้วงอเวจีก่อนจะกวาดทำลายทุกสิ่งอย่างภายในร่าง สีหน้าหยุนเช่อยิ่งมายิ่งทวีความเจ็บปวดสั่นกระตุกไปทั้งร่างตลอดทุกองคาพยพแทบทุกมัดกล้ามเนื้อเป็นต้องบิดพลิกอย่างรุนแรงฝ่ามือมู่เสวียนยินวางทาบบนอกหยุนเช่อเนิ่นนานเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนิ้วมือของนางเริ่มสั่นสะท้านเล็กน้อย หากแสงสีฟ้าในมือกลับไม่อาจปลดปล่อยออก อาอ้าอากกกกหยุนเช่อที่ปิดกั้นประสาทสัมผัสกลับส่งเสียงร้องโอดครวญเจ็บปวดออก ราวกับเสียงร้องที่ดังมาจากดวงจิตพร้อมผิวกายที่ปรากฏแสงห้าสีเข้มข้นสาดประกายเจิดจ้า เมื่อแสงเหล่านี้ปรากฏขึ้นอย่างสับสนวุ่นวาย ร่างหยุนเช่อก็ประเดี๋ยวบวมพองประเดี๋ยวหดหีบก่อนกระดูกภายในร่างจะเริ่มส่งเสียงแครกแครก หากมิใช่ชายหนุ่มถือครองไขกระดูกเทวมังกรกระดูกทั่วร่างมันเกรงว่าคงถูกทำลายไปกว่าครึ่งแม้จะดูปานร่วงหล่นลงสู่อเวจีอันสิ้นหวัง หากสีหน้าที่แสดงออกถึงความเจ็บปวดของหยุนเช่อนั้นเป็นตัวพิสูจน์ถึงจิตใจมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแตกดับจังหวะหายใจของมู่เสวียนยินเริ่มกระชั้นขึ้นทีละน้อยทรวงอกชูชันของนางหอบสะท้อนยิ่งมายิ่งกระเพื่อมรุนแรงพบเห็นสีหน้าเจ็บปวดสุดแสนกอบกับร่างกายที่อาจถูกกร่อนทำลายได้ทุกเมื่อ ในตาของนางทอประกายสับสนเนิ่นนานแล้ว ก่อนจะค่อยแปรเปลี่ยนเป็นต่อสู้ดิ้นรนขึ้นมา อาอากกกกกกหยาดโลหิตสีแดงฉานไหลย้อมลงจากมุมปากของหยุนเช่อโลหิตสีแดงสายนี้คล้ายเข็มปลายแหลมจี้แทงเข้าสู่จิตใจของมู่เสวียนยินทำลายความกระเสือกกระสนดิ้นรนในแววตาของนางไปสิ้นฝ่ามือที่วางค้างอยู่เหนืออกหยุนเช่อในที่สุดก็ลดระดับลงอย่างช้าๆหยุนเช่อในเวลานี้ประหนึ่งเรือเล็กลำหนึ่งที่ถูกกวาดม้วนเข้าสู่คลื่นพิโรธของมหาสมุทรการดิ้นรนยิ่งมายิ่งสูญเปล่าชายหนุ่มรีดเค้นพลังจิตทุกหยาดหยดเข้าประคองตนเองรอคอยพลังสะกดทับของฤทธิ์ยาสายนั้นทว่ารออยู่เนิ่นนานกลับไม่บังเกิดอะไรขึ้นท่านอาจารย์ดวงจิตหยุนเช่อร้องไม่หยุดหย่อนมันสัมผัสได้ว่าตนเองอยู่ใกล้ความตายเข้าไปทุกที ทว่าพลังที่มันเฝ้ารอจนท้ายที่สุดก็ยังไม่บรรลุถึงชั่วขณะที่ร่างกายจิตปณิธานและกำลังของมันใกล้จะถึงคราวแหลกสลายโดยสมบูรณ์รัศมีพลังเหมันสายหนึ่งพลันเอ่อท้นขึ้นพลังเหมันสายนี้กับพลังเหมันที่ข่มฤทธิ์ยาเมื่อก่อนหน้าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมิได้มาจากภายนอก หากพลันเอ่อขึ้นมาจากภายในร่างของมันเองหยุนเช่อผนึกสัมผัสรู้ของตนเองไม่อาจรับรู้ได้อย่างแม่นยำว่าพลังสายนี้มาจากส่วนไหนของร่างกายทว่าไหลล้นออกมาจากภายในร่างของมันเองอย่างแน่นอนพลังเหมันสายนี้มิได้รุนแรงป่าเถื่อน หากมีความบริสุทธิ์อย่างที่สุดทั้งยังให้ความรู้สึกของรัศมีพลังลี้ลับที่มีระดับสูงส่งสุดกู่ท่ามกลางความเลือนรางพรามมัวยังแฝงไว้ด้วยความรู้สึกคุ้นเคยอันเจือจางสายหนึ่งนี่คือไอพลังบริสุทธิ์แผ่ขยายไปทั่วร่างหยุนเช่ออย่างรวดเร็วส่งผลให้จิตวิญญาณที่แทบแตกสลายอยู่รอมรอบพลันกระจ่างแจ้งทั้งพลังบ้าคลั่งดุจสัตว์ป่านี้อาละวาดได้เพียงไม่กี่ลมหายใจก็ถูกไอเหมันสะกดข่มไว้อย่างสมบูรณ์ ยิ่งกว่านั้นไอเหมันสายนี้ยังหลอมผสานตัวมันเข้ากับพลังปราณของหยุนเช่อก่อนไหลเลื่อนเข้าย่อยสลายพลังโอสถราวกับไอพลังเย็นเยียบนี้เมื่อไหลเข้าสู่ร่างหยุนเช่อก็เริ่มกลายสภาพเป็นพลังของชายหนุ่มไอเหมันสายนี้แผ่พุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องความเจ็บปวดที่เอ่อล้นในใจ หยุนเช่อก็จางหายไปหมดสิ้นกลับกลายเป็นรู้สึกสุขสบายอย่างที่สุดราวกับร่างจุ่มแช่อยู่ในสนามเย็นบริสุทธิ์สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลของวารีที่เคลื่อนไปทั่วร่างให้ดวงจิตมันรู้สึกอิ่มเอมสุขสบายจนสั่นสะท้านจนสุดท้ายพลังของเม็ดยาก็ราวกับหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวปล่อยให้หยุนเช่อหลอมผสานทีละน้อยตามใจ